สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับคุณพ่อบุญจันทร์วรศิลป์นะคะ เป็นประธานกลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลังอินทรีย์บ้านกุดเรือคำตำบลหนองแสงใหญ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะพ่อบุญจันทร์คะมื้อนี้ก็ยังหูว่าเป็นหยังพอคือได้มาปลูกมันโดยระบบน้ำหยดค่ะ
ครับก่อนอื่นกับผมก็เคยปลูกมันโดยธรรมน้ำธรรมศาสตร์นะครับมันก็มีปัญหาปลูกดินเหนียวมันแห้งแล้งเนี่ยมันก็ตาย
ค่ะ
ก็เลยหาวิธี ลองปลูกน้ำหยดเบิงคือไปเบิงงานมานะครับ
ค่ะ
กับเบื้องต้นปลูกแล้ว ก็ผลสำเร็จก็ยังมีหน่อยพอน้ำเขาบ่เพียงพอ
อ๋อค่ะ
ก่อนก่อนน้ำจะเพียงพอก็ ก็ใส่หลายวิธีครับก่อนก็ใส่เครื่องปั่นเครื่องปั่นไฟครับ
ค่ะ
แต่ก็ลุกตกวันหนึ่งก็พันกว่าบาทนะครับ
โอ้คนละพันกว่าบาทนะคะ
คือคือค่าใช้จ่ายเขาก็สูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
เอ่อบังเอิญแต่ก็มีทางธกสเพิ่นให้สินเชื่อ
ค่ะ
ให้มาอ่าลองเบิ่งนะครับมาส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืนนี่แหละครับเพิ่นก็โครงการแหล่งน้ำผมก็เลยไปกู้ยืมมา ก็มีผลสำเร็จขึ้นครับมันก็มีน้ำใช้เพียงพอ
ครับสำหรับธนาคาร ก็ได้มาสนับสนุน สินเชื่อตามโครงการ สินเชื่อสีเขียวนะครับกรีนเครดิตเพื่อสนับสนุนการผลิต อาหารปลอดภัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึง การพัฒนาระบบการผลิตของเกษตรกร เข้าสู่คุณภาพการผลิตนะครับรวมถึงการ สนับสนุน พลังงานทางเลือกนะครับโดยเฉพาะโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับซึ่ง ในโครงการการให้สินเชื่อสินเชื่อสีเขียวตัวนี้นะครับก็ มีการลดหย่อนเรื่องของ ดอกเบี้ยนะครับ ก็จะมีทั้งสินเชื่อที่เป็นเงินกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย และเป็นค่าลงทุนครับ
ค่ะพ่อแผงที่อยู่ด้านหลังเขาเอิ้นว่าหยังคะพ่อ
แผงพลังแสงอาทิตย์นี่คือปัจจัยหลัก
อ๋อค่ะ ค่ะ
ของเฮาเฮ็ดน้ำหยดนะครับ
ค่ะค่ะพอปลูกมันทั้งหมดในบริเวณนี้ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ยี่สิบไร่ครับเป็นมันอินทรีย์ปุ๋ยบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าบ่ได้ฉีด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หญ้าเกิดจอบทางเอานะครับ
ยี่สิบไร่นี่ได้ได้ทั้งหมดจักตันคะพ่อ
ปีผ่านมาได้อยู่ ร้อยสิบสองตันนะครับรวมแล้วยี่สิบไร่นี่ครับ
โอ้
แล้วก็ขายปีกายนี่
ได้
เอ่อมันสามบาทสี่สิบ
ประมาณ ค่ะ
ต่างตันหนึ่งก็ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาท ก็เลยอยู่เงินสามแสนกว่าบาท
ค่ะ ค่ะอยากให้พอซอยแนะนำกระบวนการทำงานของระบบน้ำหยดค่ะที่เราเห็นอยู่นี่แหละค่ะพ่อ
ครับก่อนอื่นก็เฮาก็ต้องเจาะบ่อก่อนนะครับแล้วก็
ค่ะ
มามีมีพลังแสงอาทิตย์นะครับก็ดูดขึ้น
ค่ะ
มาใส่ถัง
อ่า ทางภาคน้ำอ๋อ
ทรงนะครับถังพังน้ำนะครับขายเฮ็ดไปท่อเมนไปตาม
ค่ะ
แปลงมันนะครับก็จนสุดแล้วก็มาเจาะ
ค่ะ อ่า
เจาะใส่ระบบสายยางใส่
อ๋ออันนี้สายยางเขาเอิ้นสายหยังคะเนี่ย
เอ่อเขาเอิ้นสายเอ่อ พี อี นะครับสายน้ำหยดนะครับ
อ๋อสายพีอี จ้ะ
ก็มันก็สิหยดออกตามตาน้ำนะครับถ้าเฮา สิใส่ เอ่อจำนวนจำกัดเฮาก็ระบุได้แต่มันนี่เฮาหยดสามครั้งเออสามวันตัวหนึ่งครั้งนะครับ
อืม ตอนหนึ่งครั้งอ๋อค่ะ
แล้วก็หมุนกันไป
ค่ะ
บ่ได้ใส่เทื่อเดียวเพราะน้ำเฮาบ่เพียงพอใส่เทื่อเดียว
ค่ะค่ะ
อ่าการส่งนี่บ่เพียงพอนะครับเพราะว่ามันนี่มันบ่
เวียน ค่ะ
มันมักน้ำบ่หลาย มันมักน้ำน้อยแต่หำ
บ่มีน้ำเลยก็บ่ได้
บ่มีน้ำเด้อคือตาย
อ๋อค่ะสังเกตจากพื้นเนาะค่ะว่าถ้าหัวมันใหญ่คือตรงพื้นดินเนี่ยมันจะแตกเนาะอ๋อค่ะ
ครับ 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 ก็ผมก็ดีใจเพราะว่ามี เอ่อทางบริทางรัฐบาลเพิ่นส่งเสริมโครงการตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีน้ำยศกับทางธกสเฮาเพิ่นก็ให้สินเชื่อมา
ค่ะ ค่ะ
เอ่อดำเนินการระบบน้ำหยด
ค่ะ
พลังสะอาดของพลังแสงอาทิตย์นะครับผมก็มีทุนขึ้นมาก็ย้อนธกสครับให้
ค่ะ อ๋อ
สำหรับเกษตรกรหรือผู้สนใจ สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดของโครงการ ได้ที่ธกส.ทุกสาขาครับ
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ